สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับ Inam Phayom นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาดูเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์ Loga Mantra Pro นะครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการ unboxing แล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆของเจ้าตัว Loga Mantra Pro นะครับผม อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตากล่องนะครับ ปกติจะมีให้เลือกสีดำและสีขาวนะครับ อันนี้เป็นตัวสีดำนะครับที่ผมสอยมานะครับ อ่าอันนี้ก็ข้างหลังกล่องเนาะ ครับผมก็จะเขียนรายละเอียดต่างๆนะครับ speed ความไวตัวนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นแผ่นรองเมาส์สาย speed เนาะ โอเคครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า Loga เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ซึ่งเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก skin ปืนในเคาน์เตอร์นะครับ ที่มีชื่อว่า Print Stream นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน skin ที่ rare ที่สุดก็ว่าได้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Print Stream คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผม แล้วก็ไม่ต้องถามถึงเรื่องราคาของเจ้าตัว skin นี้เลยครับ นั่นแหละครับ คือเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์นี้ก็ออกแบบมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม แผ่นรองเมาส์นี้มีขนาด สี่สิบคูณสี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ความหนาอยู่ที่ สี่มิลลิเมตรนะครับ ด้านใต้เมาส์นะครับ ก็จะเป็น grip ยางนะครับ เหนียวหนึบเลยครับผม เท่าที่ผมลองใช้มานะครับ ก็ สามารถยึดเกาะกับโต๊ะของผมได้ดีมากนะครับ เนี่ยครับ ไม่ขยับเลยครับผม ดึงยังไงนะครับ แล้วก็เจ้าตัวพื้นผิวผมคิดว่ามีความนุ่มลื่นไหลมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นรองเมาส์สาย speed นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามา test เจ้าตัวแผ่นรองเมาส์
Deathmatch.
Loga Mantra Pro กันเลยนะครับ
Warm up.
ตอนนี้ผมใช้คู่กับเมาส์ Glorious Model O นะครับผม
Please stay alive. Back up. Four down.
Dominating.
Down to five.
That's three. That's three. Four down. Kill.
โอเคครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นความรู้สึกหลังใช้งานแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มา สองถึงสาม วันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือแผ่นรองเมาส์เนี่ยพื้นพื้นสัมผัสมันเนี่ยจะหยาบๆนะครับ แต่เป็นสาย speed นะ อย่างตัวผมเองก็ตอนแรกผมก็เล่น control เนาะ แล้วแต่พอผมมาจับตัวเนี้ยมันก็อาจจะได้ปรับตัวนิดนึง เพราะว่าความไวมันไวขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นสาย speed แล้วก็ลวดลายเนี่ยรู้สึกสวยงามมากนะครับผม ถูกใจผมมากนะครับ ก็อย่างที่บอกกันนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากลายลาย skin ปืนในเคาน์เตอร์นะครับ ลาย Print Stream นะครับผม แล้วก็ grip ของเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ก็แน่นดีนะครับ ไม่ขยับไปขยับมานะครับ สรุปแล้วนะครับ เจ้าตัวแผ่นรองเมาส์เนี้ยมีราคาถูกนะครับ แล้วก็เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่กำลังหาแผ่นแผ่นรองเมาส์ดีๆสักตัวนะครับ เป็นของคนไทยด้วยนะครับ ลายสวยด้วยนะครับ ก็ราคาจ่ายพันหนึ่งมีทอนนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ วิดีโอวันนี้นะครับ ชอบกันไหมครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับวิดีโอวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ